สวัสดีครับผมนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับอยู่กับผมนะครับเชิด SR Music Shop นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับกีตาร์โปร่งนะครับแบรนด์ Kazuki นะครับรุ่น D1C นะครับรุ่นนี้นะครับโอ้โหอยากจะบอกว่าเป็นงานสวยงามมากๆนะครับในราคาที่แบบว่าผมถือว่าราคาไม่แรงนะครับในราคากีตาร์แบบ ราคาเกรดประมาณแบบนี้นะครับผมถือว่าราคาไม่แรงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู Spec กันก่อนนะครับในส่วนของกีตาร์รุ่นนี้นะครับ Kazuki นะครับรุ่น D1 นะครับ D1 นะครับงานไม้ด้านหน้านะครับโอ้แบบนี้เลยนะครับแบบลายวินเทจนะครับแบบนี้นะครับเป็นงานไม้มะฮอกกานีนะครับผมแล้วก็ไม้ด้านข้างนะครับแล้วก็ไม้ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมะฮอกกานีเช่นกันนะครับเป็นงานที่แบบผมบอกว่าก็พูดง่ายๆคือมะฮอกกานีทั้งตัวเลยนะครับในความสุดพิเศษของเขานะครับรุ่นนี้นะครับลูกบิดนะครับลูกบิดในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นลูกบิดแบบ Open Gear นะครับลูกบิดแบบ Open Gear ที่แบบว่าผมว่ามันจะสามารถนะครับดูแลรักษาได้ง่ายนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็มีความเป็นวินเทจมากๆเลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับส่วนคอนะครับในตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของไม้ rosewood นะครับ ทรง dreadnought cutaway นะครับงานเกรดพรีเมียมเลยผมบอกในราคาที่แบบว่าจับต้องถึงมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงที่เป็นแบบสไตล์ picking กันบ้างแล้วกันนะฮะ ครับก็โดยรวมนะครับผมถือว่ากีตาร์นะครับเกรดแบบนี้นะครับราคาแบบว่าไม่ได้แรงมากนะครับผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับผมแล้วพบกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเล่นดนตรีให้มีความสุขนะครับสวัสดีครับ